พามาเดินเที่ยวชมในห้างกันพี่น้องวันนี้ บรรยากาศรอบๆ เราก็ มาเดินชมบรรยากาศในห้างกันบ้างวันนี้พาแต่เข้าถ้ำเข้าป่า พามาเที่ยวในห้างวันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
โตไปไหน
หาเมีย
ฮะ
หาเมีย
มันอยู่ในห้องน้ำใช่
อืม
มันเข้าห้องน้ำนู่นน่ะ ไป เสร็จแล้วไปเดินเดินเดิน วันนี้พามาเดินชมในห้าง บรรยากาศ ในห้าง อะไร
มันก็แป๊บเดียวนะ
ฮะ
11 โมงกว่า ได้ก็ทำแอปให้มันอ่ะ
หืม
ไม่ได้ทำแอปอ่ะ
เออ
เออ
บริเวณรอบๆ ก็ วันนี้พามาชมบรรยากาศในห้างนะเนาะ
บ้าน
บรรยากาศข้างนอกนะอันนี้ออกมาจากในห้าง เดินนะ
แถวบ้านเราทั่วเลย
นี่ก็พามาชมบรรยากาศในห้าง อันนี้เราก็กลับ แต่ออกมาข้างนอกรู้สึกจะ อากาศร้อนมาก อยู่ในห้างแอร์เย็นนะ นี่พาเตี่ยเขามากดเงินครับน้องวันนี้ ไม่รู้ว่ากดเงินเสร็จแล้วเตี่ยเขาจะ เลี้ยงอะไรบ้างเราบ้างหรือเปล่าไม่รู้
นี่ต้องหนูโทรมาดิ
ลงมาบ้าง
แล้วมันอยู่ไหนกันกลับกันยังโอ้ยกลับเลยท่านเยอะ
นี่ บรรยากาศข้างนอก
ท่านกันเลยเลยมีเงินได้เลยเนี่ย มีเงินได้เลยเนาะ
เดินกลับไปน้องนะ พาเข้าเมืองดูฝนมามืดตึ๊บเลย
มันลงเม็ดแล้วนี่หว่า
ลงแล้ว ทางนี้ฟ้าโล่งไงทางนี้มืดตึ๊บ
ที่ไหนวะเนี่ย
มาอีกแล้ว ฮะ
ที่บ้านเราวะ
มันค่ายเหรอตกมันค่าย บรรยากาศให้รับชมนะน้องว่าเป็นสะพานลอย เดินข้ามสะพานลอยเพื่อความปลอดภัย ไปครับ บริเวณรอบๆถ่ายบริเวณรอบๆให้ได้รับชม พามาชมบรรยากาศในเมืองกันบ้าง โอ้ฝนมามืดตึ๊บเลย ก็ประมาณนี้บรรยากาศในเมืองนะวันนี้เข้าเมืองครับ เมืองระยองฝนมา อีกแล้ว เราก็พามาชมเนี่ย ดูรถมามากมาย ฝนตกไหมเนี่ย พามาเดินชมบรรยากาศ ด้านบนนะน้องนี่ โอ้ฝนมามืดตึ๊บแล้วน้องโน่น ดำมืดมาอีกแล้ว ชมกันต่อไป ยาวๆไปครับนู่นรถก็มามากมาย เรียกได้ไกล คลิป ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยนะครับ ขอฝากกด ไลค์กดติดตามกันว่า คลิปต่อๆไปผมจะพาท่านไปเที่ยวไหนกันบ้างนะ ช่วงนี้ก็ขอเข้าเมืองกันสักนิดนะครับวันนี้ กับภาพบรรยากาศในเมือง นี้พามาชมตึก มาชมรถในเมือง มากมาย โอ้โหฝนมามืดตึ๊บเลยฮะวันนี้ บรรยากาศ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง มิตรภาพทั่วไทยกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อๆจากเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไป